ตามใจฉันมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะผัดกะเพราให้กินนะครับเนาะ อ่าส่วนประกอบก็จะมี พริกนะครับ มีหมูนะครับเนาะ มี ผัด ใบกะเพราเนาะหอมนะครับเนาะ อ่าแค่นี้นะครับเนาะส่วนประกอบก็จะมี อ่าพริกน้ำปลาน้ำตาล นะครับเนาะก็อยู่บนนู่นนะครับเนาะเดี๋ยว มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เอาพริกลงไปผัดนะครับ เนาะพริกลงไปผัดเลย นะครับ ผัดให้หอมนะครับเนาะ ไป พริกหอมแล้วเราก็ ใส่หมูลงไปเลยนะครับเนาะใส่หมูนี่ก็ประมาณสัก อ่า สามขีดนะครับประมาณนี้นะครับเนาะคั่วให้เข้ากันเลยนะครับ อ่า คือ ไอเนื้อหมู รู้สึกว่าจะสุกนะครับจะสุกนะครับให้กิน ไอเนื้อหมูมันแบบ ดูเอานะครับกะเกณฑ์เอาว่ามันจะสุกนะครับเนาะเพราะว่า ใครชอบให้สุกมากก็แล้วแต่สุกน้อยก็แล้วแต่เลือกเอาได้นะครับก็พัดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ผมก็จะใส่ผง นัวลงไปนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป นะครับ แล้วก็จะใส่ ซอสหอยลงไปนะครับ ใส่น้ำปลา นะครับ เติมน้ำหน่อยหนึ่งนะครับเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งขอคลุกคลิกนะครับเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่หอมใส่ใบกะเพราลงไปนี่นะครับ หอมใบกะเพรา ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันนะครับเนาะ อ่า หอมไหมครับ กลิ่นออกหรือยัง <laughs> กลิ่นออกหรือยังครับ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวจะมา ทานกันเลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ผัดกะเพรา ที่น่าทานนะครับ กะเพราเราก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟแล้วนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็บอกต่อๆกันไปนะครับ ชีวิตตามใจฉัน สวัสดี ครับ